รองผู้การปากน้ำแถลงผลการจับกุมกลุ่มวัยรุ่นยกพวกปาระเบิดใส่กันกลางถนน เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการพันตำรวจเอกธนูเพชร ชมาเลิกผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์และพันตำรวจโทชาญวุฒิเทียมมงคลรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์ได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดี ร่วมกันมีวัตถุระเบิดมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปและก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองซึ่งเป็นเยาวชนจำนวนสิบหกคนพร้อมของกลางอาวุธปืนชนิดประดิษฐ์เองแบบกึ่งอัตโนมัติไม่ทราบขนาดหนึ่งกระบอกอาวุธปืนชนิดประดิษฐ์เองไม่ทราบขนาดอีกหนึ่งกระบอกวัตถุระเบิดเป็นระเบิดปิงปองสี่ลูกเครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์ หนึ่งนัด อาวุธมีดแบบมีด้ามจับสิบสองเล่มขวานแบบมีด้ามจับหนึ่งเล่ม ประทัดลูกบอลสามสิบเอ็ดลูกหมวกกันน็อกสีดำเจ็ดใบสืบเนื่องมาจากกรณีที่ปรากฏในสื่อโซเชียลและสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ได้มีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกท้าทายกันที่บริเวณริมถนนสุขสวัสดิ์บริเวณด้านหน้าซอยสุขสวัสดิ์ห้าสิบห้าหรือซอยอมราอยู่บริเวณตรงข้ามกับซอยสุขสวัสดิ์เก้าสิบสองถนนสุขสวัสดิ์ ตำบลปากคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการและได้ขว้างประทัดยักษ์ใส่กันเกิดเสียงดังจึงทำให้ประชาชนตกใจกลัวและเกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์จะได้ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มรวมสิบหกคนมาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และจากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นพบวัยรุ่นสองกลุ่มนั่นก็คือกลุ่มปากคลองบางปรากฏ และกลุ่มในคลองบางปรากฏ สืบสวนพบว่า กลุ่มปากคลองบางปรากฏสองคนยืนท้าทายกลุ่มในคลองบางปรากฏซึ่งมีสิบเอ็ดคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาฝั่งตรงข้ามและได้ขี่รถย้อนกลับมาจึงเกิดการประทะกันขึ้น ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายมาดำเนินคดีได้ทั้งหมด กลุ่มปากคลองบางปรากฏ คือนายออยอายุสิบห้าปี นายเต้ยสิบห้าปี กลุ่มในคลองบางปรากฏคือเด็กชายแมนยูอายุสิบสี่ปี นายแม็กอายุสิบเก้าปี นายเต้อายุสิบแปดปีนายโมอายุสิบหกปีนายเต๋ออายุสิบหกปี นายปอนอายุสิบห้าปีนายอาร์มอายุสิบห้าปีเด็กชายเอ็มอายุสิบสี่ปีเด็กชายท็อปอายุสิบสามปีเด็กชายดีโออายุสิบสามปีเด็กชายเฟลอายุสิบสี่ปีซึ่งทั้งสิบสามคนนี้ถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดการวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง และจากการสอบสวนสืบสวนขยายผลจนสามารถทำการจับกุมกลุ่มในคลองบางปรากฏได้เพิ่มอีกจำนวนสามราย คือเด็กชายโน่อายุสิบสามปีเด็กชายแมนยูอายุสิบสี่ปีและนายต้นอายุยี่สิบปีดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันมีวัตถุระเบิดไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตโดยเช่นเดียวกัน หลังจากสอบสวนแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวเยาวชนทั้งหมดพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News ยี่สิบสี่ เดี่ยวสราวุธคงศิลป์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน